ผ่านความระทม เกือบจมน้ำตา ช้ำมานานเท่าไหร ถูกทำลาย หมดจนไม่เหลืออะไร มีเพียงความอ้างว้าง พอมีใครสักคน เดินเข้ามา เป็นความหวัง ครั้งใหม่ ใจ จึงทุ่มเทไป อย่างเลื่อนลอย เพื่อจะเป็นคนนี้ ที่เราเฝ้าคอยไขว่คว้า ที่เรา คอยมองหา ที่คงไม่ทำให้เรา ช้ำใจ อาจจะเป็นคนนี้ ที่ใจ จะไม่โหดร้ายเกินไป หวัง ว่าใจ เขาคงดี สักคน เดินเข้ามา เป็นความหวัง ครั้งใหม่ ใจจึงทุ่มเทไป อย่างเลื่อนลอย เพื่อจะเป็นคนนี้ ที่เราเฝ้าคอยไขว่คว้า ที่เรา คอยมองหา ที่คงไม่ทำให้เรา ช้ำใจ อาจจะเป็นคนนี้ ที่ใจ จะไม่โหดร้ายเกินไป หวัง ว่าใจ เขาคงดี อาจจะเป็นคนนี้ ที่ใจ จะไม่โหดร้ายเกินไป หวัง ว่าใจ เขาคง ดี หัวใจสลายเมื่อเธอเดินไปกับเขา ไม่คำนึงถึงเรื่องราวที่เราต่างคนเคยสร้างมา ประโยชน์อันใด ที่เธอจะคืนกลับมา อย่าห่วงใยและเวทนา มันกลัวฉันจะตาย ถ้าจะมาไม่มาตั้งใจ ก็กลับไปเสียดีกว่า ครึ่งกลางค้างคาเอามาให้ใคร ไม่รักไม่ว่าแต่อย่าสงสาร ไม่เคยต้องการคนมาเห็นใจ ยังไม่ตายอยู่กันไปก็เท่านั้น หากอยู่กับเขา อย่ามีเยื่อใยกับฉัน เขาจะเจ็บและช้ำพอกัน ถ้ารู้ ว่าเธอปันใจ ถ้าจะมาไม่มาทั้งใจ ก็กลับไปเสียดีกว่า ครึ่งกลางค้างคาเอามาให้ใคร ไม่รักไม่ว่าแต่อย่าสงสารไม่เคยต้องการคนมาเห็นใจ ยังไม่ตายอยู่กันไปก็เท่านั้น ก็เท่านั้น หากอยู่กับเขา อย่ามีเยื่อใยกับฉัน อยากให้เธอรักเขานานๆให้มันผ่านมาให้แล้วไป จะเป็นใจมา ถ้ารักเขาแล้วจงคงมัน เขาจะเจ็บและช้ำพอกัน ถ้ารู้ว่าเธอปันใจ แสนจะเจ็บและช้ำไปนานเมื่อรู้ว่าเธอปันใจ Hey, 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 hey.
เพราะว่ารักจึงเปรียบเธอนั้นเป็นดังชีวิต ก็เพราะว่ารักจึงเปรียบเธอนั้นเป็นดวงใจ เพราะว่ารักจึงเปี่ยมจนล้นไปด้วยความหมายทุ่มเททั้งใจทุ่มเททั้งกายระวังให้เป็นดังความฝัน
ไม่คิดว่าเธอจะเปลี่ยนแปลผัน ไปได้เพียงนี้ ไม่คิดว่าเธอจะให้สิ่งนี้ เป็นรางวัล ไม่คิดว่าเธอจะกลับทอดทิ้ง ไปจากใจฉันได้แต่เสียใจได้แต่เสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินมา
หวังจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับชีวิตเมื่อต้องสูญไปเมื่อต้องเสียไปฉันก็กลายเหมือนคนที่สิ้นหวัง
ฉันกับเธอนับจากวันนี้เป็นแค่ความหลังได้แต่เสียใจแต่มันเสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินมา
รักเธอมากเกิน รักเธอมากไป รักเหลือเกินรักจนไม่มีใคร
หวังจนมากเกิน หวังจนมากไป สูญเสียเธอเหมือนจะขาดใจ ไม่คิดว่าเธอจะเปลี่ยนแปลผัน ไปได้เพียงนี้ ไม่คิดว่าเธอจะให้สิ่งนี้ เป็นรางวัล ไม่คิดว่าเธอจะกลับทอดทิ้ง ไปจากใจฉันแต่มันเสียใจแต่มันเสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินมา
หวังจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับชีวิตเมื่อต้องสูญไปเมื่อต้องเสียไปฉันก็กลายเหมือนคนที่สิ้นหวัง
ฉันกับเธอนับจากวันนี้เป็นแค่ความหลังได้แต่เสียใจได้แต่เสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินมา
รักเธอมากเกิน รักเธอมากไป รักเหลือเกิ นรักจนไม่มีใคร หวังจนมากเกินหวังจนมากไป สูญเสียเธอเหมือนจะขาดใจ
ฉันรักเธอมากเกิน
มากเกิ
ฉันรักเธอมากไป
นมากไป
สูญเสียเธอเหมือนจะขาดใจ ฉันหวังจนมากเกิน
มากเกิ
ฉันรักจนมากไป
นมากไป
จะขาดใจ
ฮะ อุ้ยเดี๋ยวเด็ก
ไม่น่าเชื่อสำเนียงคุณจะปิดได้
โอ้ยเดี๋ยวนะเอาสเราสองคนเรียบร้อยเลย เฮ้ยย่า
ทิ้งทวนจริงทิ้งทวน
ก็เจ๊บอกแล้วว่าทิ้งทวนนะสุดท้ายใน
เอ้ยจ้า
ยืนตรงกลางดีกว่าจะได้
ชีวิตแล้ว
เอ้ย
โฟกัส
โอ้ยย่าเฮ้ยเปิดเปิดเปิดสิเปิดเปิดอืมจ้า
ดูดีๆดูตก
อืม
ตอนนี้ตอนนี้ไฟมันสว่าง
เป๊ะเปล่าจับให้ดี
เอ้ยทำไมเล่าเดี๋ยวเอ้ยอุ้ยนี่แล้วเหล็กไม่ตีแล้วเหล็กไม่ฟาดแล้ว
จับให้ดีจับให้ดี ครั้งแรกในชีวิตที่คุณสุนารีใส่แบบนี้เขาบอกเขาจะทิ้งทวนนะคะทุกคน
เดี๋ยวนะ
ข้างบนก็ไม่ใส่ข้างล่างก็ไม่ใส่ค่ะ
เราเนี่ยนะ
กูเรียบร้อยกับเพื่อนเลยตอนนี้
นอกจากตูด ไฮไฮ
ฮะ
นอกจากตูดรีบแล้วเลยก็ข้างหน้าก็รีบนะเราอะ รีบไปไหนอะฮะ
ไม่ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
เฮ้ยที่สุดอะเว้ยสะใจ
ดูท่าทางไม่รีบโอ้
เจ๊วันนี้เจ๊จีสะใจดูมากเลยอะ สุนาลู
เนี่ย ดูดีๆนะ
หรือ สุนารี
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกกันนะคะทุกคนคือเราเนี่ยทำชุดกันเองแล้วก็ไม่บอกกันนี่ดูกูเรียบร้อยกับเพื่อนเลย
เจ๊นี่นี่คืนนี้ฉันก็ใส่นะนี่ฉันว่าจะโอเคนะโอ้
เออเปรี้ยวมากอะเปรี้ยวมากอะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงก็ดูกูที
เออตกเป๊ะเปล่า
ก็ก็คืออย่างนี้ค่ะ มันจะมีชุดเปิดที่แบบว่าเรานัดกันว่ามันจะต้องใส่เหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังจากนั้นก็สวยใครสวยมันเอาที่แบบอยากใส่
อ่า เออ อือหือ
เราก็เลยเจ๊ไม่เคยใส่เจ๊ก็อยากใส่สักทีนะนางเอ้ย
จ้า
ทิ้งทวนทิ้งทวน
หนูก็อยากใส่อย่างนี้นะ
เออก็อยากจะ
แต่ผัวไม่ให้ใส่
ทำไมอ่ะ
ถ้าหนูใส่นะกลับไปคืนนี้กูโดนแน่เลย
คุณสุนารีคะคุณใส่ชุดนี้มีคนเอาดอกไม้มาให้คุณค่ะ
อ๋อน้องน้องค่ะ โทษทีนะเมื่อกี้จังหวะมันต้องเล่นกับตั๊กเขาจ้ะขอบคุณมากจ้ะ
คุณนะคะ นี่ วันนี้ เราร้องกันให้เนาะเพลงแบบนี้พวกเราไม่ค่อยได้ร้องกันแต่แต่เป็นทางของตั๊ก
โอ๊ต ค่ะ
นอกจากวันนี้เรายังมีรางวัลมาแจกอีกใช่ไหม เรามอบโชคให้ทุกคนไง
คือวันนี้อยากให้ทุกคนมาแล้วกับว่าเฮ้ยมีโชคกลับไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อีกวันเดียวรวยนะคะทุกคน
ใช่
วันไหนนะมันออกวันไหนวันนี้วันนี้วันที่สามสิบ
พรุ่งนี้สักเอ็ด
ยังไม่
ออกวันที่หนึ่ง
ออกวันที่หนึ่งเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะเราจะมีลอตเตอรี่รางวัล
ออกที่หนึ่ง
อ่ะหนูรับหมอยเอ้ยหมอนก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ พูดอะไรอ่ะ
เจ๊เจ๊จะพูดอะไร สวัสดี อะไรเจ๊จะพูดอะไร
เหนื่อยลิ้นเลยพัน
ค่ะปลาทูอ่ะทุกคนเลยค่ะได้ทุกตัว
เออ อ๋อได้ทุกคนละค่ะ
หมอนปลาทูหมอนปลาทู
เอ้ยรู้ว่าเราชอบกิน
ขอบคุณมากๆเลยนะคะอุ้ยน่ารักมากเลย
ขอบคุณนะคะ
เอ้ยนะคะเดี๋ยวพี่ไปทอดเอง
อันนี้หมอนข้าง
โอ้ยอันขอบคุณนะคะ
หมอนข้างเอ้ย
อืม
เออ
อาจจะบอกว่าวันนี้เรามีรางวัลแจกให้ทุกท่านนะคะ
แล้วอย่าง
ค่ะ
คือเป็นลอตเตอรี่ ชุดละสามใบมีสามรางวัล
อืม
ถ้าใครได้ก็ไปรับด้านหน้าตรงที่รับบัตรคอนเสิร์ต
อ่า
อืม
ได้เลย
อ๋อ
นะคะ
อ่าฮะขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะสองสามสี่อะไรอะไรก็ได้ขอให้ถูกกันแล้วกัน
อ่าอันอันนี้คือคือเราจะแจกเป็นลอตเตอรี่ใช่ไหมเจ๊
ค่ะ ลอตเตอรี่ใช่
ใช่
โดย
ใช่
ลอตเตอรี่
random ใช่ไหม
ใช
นี่
นี่นี่นี่เป็นเป็นเป็นเบอร์
่
อ่า
เอาละดูสิคะ
นะงวดนี้หกมาอีกแล้วนะ
อันนี้น่าน่าจะเป็นเลขที่นั่ง
อ่าลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกันจะเป็นโต๊ะไหน
ตัวไหนตัวไหน
อ่ะช่วยกันลุ้นแล้ว
อาจจะอ่านลุ้นดิอ้าว
เอ สี่
และ
F F อะไร F อะไร
F
อันนี้ยังไงอ่ะ
A สี่เว้นไงถูกแล้ว F หกสิบเจ็ด F หกสิบเจ็ด
อ่ะพี่มายกมือที่ค่ะยกมือที่ค่ะอ้าว
โอ้ โอ้โหแต่งตัวแรงกว่ากูอีกคุณแม่
ไปรับข้างหน้านะจ๊ะ
เดี๋ยวไว้เสร็จคอนเสิร์ตนะคะ
แล้วไอ้ฝั่งอยู่ไหนฝั่งไหนคะ
ครบไหม
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้ได้ไปสองท่านแล้วนะคะ
อ่าฮะสองแล้วอันนี้ กี่รางวัล เฮ้ย บี สอง
A
และ
เอเอชห้าเจ็ด
H ห้าเจ็ด ดูสิคะทุกท่านดูที่โต๊ะสิคะ
อยู่ที่โต๊ะเลยค่ะ
B สอง A H ห้าเจ็ด กูก็ไม่รู้โต๊ะเขาเป็นเบอร์ยังไงด้วย
ก็นั่นน่ะสิเราก็งงๆอยู่เหมือนกัน
ฉันก็งงอยู่เหมือนกันน่ะ
นะคะ
เนาะอยู่ไหนแล้วไปรับ
อ่ะมีไหมคะมีไหมคะ
ถ้ามีเดี๋ยวพอเลิกคอนเสิร์ตนะคะไป
ยกมือให้เราดูหน่อยอ๋อ
อ่า
อ๋อมี
อ๋ออ๋อ
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
แล้วมีแล้ว
โอเคขอให้ถูกนะคะ
ค่ะ
อะไรก็ได้สักรางวัลหนึ่งอะ
อ่ะ ต่อไป
อีกหนึ่งรางวัลใช่ไหม
อีกหนึ่งรางวัลอ๋อโอเค จะได้สามใบนะคะลอตเตอรี่เหมือนกันเลยสามใบ
ขอให้โดนนะขอให้ถูกนะ
อ๋อ
เฮ้ย
G G H เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดสิบ
สอง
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 มีไหมคะลองดูสิคะ G G H เจ็ดสองอยู่ตรงไหนยกโต๊ะให้ดูสิคะ
ยกมือ
ไหนอ่ะ
ไหนอ่ะขอดูหน่อยขอดูหน่อย
มีไหมคะ
อาจจะข้างบนหรือเปล่าแต่เรา
อยู่ตรงไหนเนาะ
อ่ะ
มองไม่เห็น
ไหนตรงหลังเหรอข้างหลังเหรอ
เจ็ดสิบสองน่าจะอยู่หลังๆอ๋อ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ไหมจ๊ะ
เอ่อถ้ายกมือไม่เห็นเฟี้ยงรองเท้ามาก็ได้
ขอเป็นคู่นะ
น่าจะอยู่น่าจะอยู่
อ่า
อ่ะก็ดีใจด้วยกับผู้ที่โชคดีนะคะ
นะคะขอให้เป็นรางวัลใหญ่
เจ๊มาแล้วริวริวมา
อุ้ยเร็ วเร็วเร็วเร็วขอบคุณค่ะ
ริวลูกแม่ ริวขอบคุณมากลูกจ๋าเออน้องริวจิตสัมผัสนะ
โอ้ขอบพระคุณค่ะ
นี่เจ๊โอ้ยดูน้องทำมาให้อ่ะ
โอ้ ขอบคุณยายน่ารักไก่ต้า
ริว ลูกแม่ขอบคุณมากนะริวนะอุตส่าห์มาอยู่ไหนเนี่ยลูกนั่งไหนเนี่ย
โอ้โหเร็ว
ตายแล้ว
เร็วได้รูปนี้ได้ยังไงอ่ะ
โอ้นั่งตรงนี้
รูปนี้จากไหนอ่ะ อ๋อเหรอทำไมเราไม่ได้วะ
ริวริวรบกวนหน่อยเนี่ย
น่ารัก
มีใครอยู่กับพวกแม่ไหมนอกจากแม่สามคนแล้วบนเวทีอะ มีอีกไหม
เราไม่เราสามคนไม่มีใครเพิ่ม
มีมีใครมาเพิ่มอะไรไหมไม่มีนะ
เฮ้ย
ไม่มีหรอ
มีจริงเหรอริวบอกมี
มีอะเร็ว
เอาดีๆเป็นฝรั่ง
เป็นฝรั่ง อ่างไงของอีเจ้
เออ
ขอบคุณริวมากนะลูก
ไม่ใช่ของเราแล้วล่ะ
คุณน่ารักจังเลยค่ะคุณกายาขอบคุณ
โอ้ยดูสิริวอุตส่าห์ทำหมอนมาให้
อ่ะเมื่อกี้แจกรางวัลไปแล้ว
อ่าได้อ่ะเราเราได้หมอนกันมาแล้วเราไม่ต้องไปถอยหมอนกันมาแล้วนะเราได้คนละ
อ่ะโชคด้านลอตเตอรี่ไปแล้ว
อืม
ให้ได้เงินได้ทองนะคะอันนี้มาเอาเอาโชคด้านเสียงเพลงกันบ้าง
จ้ะ แขกรับเชิญคนต่อไปนี้ก็เป็นลูกรักของคนเล็กเหมือนกัน
ใช่น่ารักมากที่สุด
น่ารักเป็นเด็กที่น่ารัก
อันนี้ลูกชายคนโต
เออใช่ลูกชายคนโต
อันนี้ใครคลอดใครคลอด
เอาเดี๋ยวนะคือจริงๆแล้วอะทุกท่านก็รู้อยู่แล้วแหละวันนี้ก็จะเป็นบรรดาลูกเรามาเนาะ
นะ
ก็จะมีไรอัน
อืม
ใช่ไหม
และคนต่อไปเดี๋ยวดูว่าเป็นใคร
มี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 ไอซ์เนาะ
อ่าฮะแล้วก็มีอิงฟ้า
แล้วก็ ลูกสาว อิงฟ้า
อ่าฮะ
และและอันนี้
และอันนี้ลูกคนเล็ก
เออและอัน
และลูกคนเล็ก
เอ่อนะคะแล้วก็ไอซ์นี่เป็นลูกติดเป็นคนกลางเป็นลูกติด
อ๋อ
ติด
นะคะ
หมายถึงติดหนูมาหรือติดใคร
มันไปติดตรงไหนก็ไม่รู้
อ่ะ
พบกับเขากันเลยดีกว่า
อ่ะ
พบกับเขา
ค่ะ
อ่ะ
เลยค่ะ
ป่า
ไป